สวัสดีครับ ผมกล้า ที เค นะครับ มาเจอกันยามค่ำแบบนี้นะครับ กับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ วันนี้พุธ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ เรามีมาฝากกันเล็กน้อยอยู่ สองถึงสาม เรื่องครับ ซึ่งก็มีอัปเดตในช่วงเย็นๆพอดี เพราะว่าเราอัดคลิปช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ยุโรปเนี่ยประมาณ สิบ โมง มีอัปเดตข่าวเข้ามา แล้วก็มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ ทางสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ เปิดตัวจูดเบลลิงแฮม เรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็มีการสวมเสื้อ มีการชูแขน แล้วก็มีการเขียนว่า Bienvenido เบลลิงแฮมนะครับ ซึ่งก็ชัดเจนครับ เฮ้ยจูดย้ายไปมาดริดสัญญา หก ปีนะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยมาดริดกองกลางแน่นขึ้นแน่นอนนะครับ เดิมทีเนี่ย มาดริด ลองผิดลองถูกกับกองกลางมาในปีที่ผ่านมานะครับ คือเขามีหลักก็คือโมดริชกับโคลสครับ ซึ่งสองคนนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีพักบ้างในบางเกม ซึ่งก็จะมีตัวทดแทนนะครับ อย่าง ออเรียงชูอาเมนี่นะครับ ก็มีเอดูอาโดคามาวิงกาซึ่งในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยคามาวิงกาไปยืนแบ็กซ้ายนะครับ ซึ่งก็ทำให้กองกลางเนี่ยมันยังไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่ โอเคมีเฟเดบาเบเด้ครับ แต่คือตัวเขาเนี่ยเหมาะกับเป็นผู้เล่นทางฝั่งริมเส้นฝั่งขวา แล้วก็เป็นพวกอารมณ์คล้ายๆฟูลแบ็กแล้วก็เป็นพวกผู้เล่นที่แบบ เอ่อเล่นได้หลายตำแหน่งมากกว่ามาดริดจำเป็นต้องหากองกลางที่ต้องการมา ซึ่งก็ได้เบลลิงแฮมมาช่วยนะครับ ซึ่งเบลลิงแฮมเนี่ย ถ้าเอาตามตำแหน่งเนี่ยอาจจะไม่คล้ายกับทางคามาวิงกาหรือว่าไม่คล้ายกับตัวชูอาเมนี่ที่เป็นเกมรับจ๋าๆแต่เบลลิงแฮมเนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้กับทุกตำแหน่ง ซึ่งมันก็เป็นสเปคเดียวกับทั้งโครสเป็นทั้งโมดริชเป็นสมัยที่ยังเป็นหนุ่มแถมตัวเบลลิงแฮมอายุน้อยมากครับ ยี่สิบ ต้นๆเองก็สามารถไปต่อได้อีกไกล งานนี้ก็ทุ่มเงินมาในราคาที่ ต้องยอมจำนนในการทุ่มทุ่มซื้อมา เพราะว่าตัวดอร์ทมุนด์ก็ทุ่มเต็มที่ในการดึงมาจากเบอร์มิงแฮมนะครับทำให้ดอร์ทมุนด์เองก็ทำกำไรได้เพิ่มเติมจากเบลลิงแฮมอีก ซึ่งเดี๋ยวดูว่าการใช้งานเบลลิงแฮมจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับ แต่เชื่อว่าตอบโจทย์มาดริดเป็นการเสริมทัพที่ถูกต้องแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูว่ากองหน้าศูนย์หน้าแทนที่คาริมเบนเซม่าจะออกมาเป็นใคร เพราะว่าทุกตำแหน่งเนี่ยลงตัวหมดแล้วก็เหลือแค่กองหน้ากับแบ็กซ้ายที่ยังยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่ามาดริด มีกำลังเงินพอครับ แล้วก็ถ้าเกิดยังเป็นโค้ชคนเดิมยังเป็นคาร์โลอันเชลติเหมือนเดิมเนี่ยผมเชื่อว่า ตำแหน่งต่างๆเนี่ยจะถูกเติมเต็มตามที่เราคาดการณ์อย่างแน่นอนทั้งแบ็กซ้ายแล้วก็กองหน้า อีกเรื่องครับเป็นเรื่องของแจ็คกรีลิชครับผมไม่ชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าแจ็คแม่งเป็นคนที่ใช้ชีวิตคุ้มอ่ะผมว่าไอ้ที่ที่แม่งพอจบจากเกม ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกครับที่ชนะอินเตอร์มิลานมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยคืนนั้นก็ซัดเลยนะครับแล้วก็บินกลับมาแมนเชสเตอร์ซัดต่อ ยาวๆสามวันสามคืนแบบไม่มีพักเลย เพื่อนทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหแจ็คแม่งดื่มทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าก็รู้แล้วว่าเขาดื่มอะไรนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแจ็คเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ เติมเต็มซิตี้มากๆในปีนี้นะครับใครบอกว่าแจ็คแม่งขี้เมาจริงๆผมว่าแม่งช่วยทีมเยอะนะทั้งการช่วงประมาณ เริ่มครึ่งฤดูกาลหลังมาเนี่ยหลังจากจบบอลโลกมาเนี่ยคือแจ็คลงสนามบ่อยมากแล้วก็เป็นตัวแปรสำคัญมากๆกับการแอสซิสต์การทำลายเกมรับคู่แข่งเนี่ยการกินตัวเนี่ยแจ็คแม่ง number one อยู่แล้วซึ่งก็คิดว่าตอนนี้ซิตี้เนี่ยได้ของดีไปแล้วก็ใช้งานคุ้มก็เลยอะโอเคให้พักผ่อนหย่อนใจ สามสี่ วันก่อนจะไปเก็บตัวทีมชาติอังกฤษก็จัดเต็มเลยแล้วก็มีมีคำให้การมาจากตัวจิมมี่บูลาร์ดซึ่งตอนนี้เป็นเขาเป็นเหมือนเป็นพิธีกรแต่เป็น เอ็ม ซี ของทาง Talk Sport นะครับเขาก็ไป แล้ว ไอ ที วี เขาให้สัมภาษณ์ว่า เขาเองจะติดต่อแจ็คกรีลิชกับว่าเฮ้ยสัมภาษณ์หน่อยเด้ไหนๆก็ได้แชมป์แล้วแล้วก็มีภาพภาพบรรยากาศที่ปาร์ตี้มันๆเนี่ยออกมาพูดคุยขำๆเป็นแบบเป็นแก๊กของรายการหน่อยแต่แจ็คพิมพ์ตอบมาว่า โอ้ยผมอยู่ในโลกแห่งความเจ็บปวดครับอาจจะเป็นว่า Planet of the Pain of the Pain อะไรเงี้ยโหเจ็บปวดมากซึ่งก็ชัดเจนว่าตีดื่มสามวันสามคืนแบบนี้แฮงก์แน่นอนครับแต่วันนี้ครับภาพออกมาล่าสุดตอน สิบโมงของอังกฤษก็คือประมาณ ห้าโมงบ้านเราเนี่ยก่อนผมอัดคลิปนี้เนี่ยคือแจ็คไปรายงานตัวทีมชาติอังกฤษเรียบร้อยครับสภาพดูออกเลยว่ามึงแฮงก์นะฮะเดี๋ยวต้องรีดความฟิตเอาน้ำหนักออกหรือว่าเอาพวก แอลกอฮอล์จากร่างกายออกอีกหน่อยครับผมผมเชื่อว่าอังกฤษเองก็คงไม่เครียดมากกับโปรแกรมในที่แข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับกับฟุตบอลของยุโรปเขามียูโร สองพันยี่สิบสี่ ใน รอบคัดเลือกซึ่งเดิมทีแจ็คเนี่ยไม่ใช่เป็น number one ใน choice ของหัวของเซาเกตอยู่แล้วเวลาเล่นริมเส้นเนี่ยจะมีผู้เล่นให้เลือกมากมายผมว่าแจ็คคงยังจะไม่น่าได้ลงในเกมแรกก็เดี๋ยวดูว่าการกลับมาของแจ็คจะเป็นอย่างไรแต่ผมเชื่อว่า แจ็ค กรีลิชเนี่ยเป็นอังกฤษขนาดแท้ครับผมแอบมองถึงพอลแกสคอยถึงจอร์จเอ่อถึงตัวจอร์จเบสอะไรเงี้ยที่แบบว่าแม่งเป็นขี้เมาจ๋านักบอลที่พรสวรรค์ด้วยพรแสวงก็มีเนี่ยแล้วก็แต่ก็เมาจัดเหมือนกันนะจะดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมก็เชียร์ให้เขาเนี่ยเต็มที่ในสนามด้วยแล้วก็เต็มที่นอกสนามด้วยนะครับสนุกดีแม้ว่าเป็นทีมคู่แข่งอย่างซิตี้ก็ตามแต่ผมเชียร์แมนยูเนาะแต่ว่า เออเชียร์มึงเจ๋งว่ะปิดท้ายครับอีกหนึ่งเรื่องครับก็เอ่อมาอัปเดตกันกับตัวกองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่ล่าสุดนะครับเขาเนี่ยออกมาเปิดเผยผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าเฮ้ยตอนนี้กูไม่สนใจจะต่อสัญญาใหม่ละคือออปชั่นเดิมเนี่ยของเขาคือ สองพันยี่สิบสี่ และบวกอีกหนึ่งปีนะครับซึ่งตัวเขาออกมาให้สัมภาษณ์ ต้านกระแสที่ออกมาเลยคือมีสื่อดังในฝรั่งเศสเลอปารีเซียงเลอกิฟบอกว่าเอ้ยเดี๋ยว ตัวแปแอสเชเนี่ยจะใช้โควต้าออปชั่นบวกหนึ่งปีเพื่อจะได้ขายทันจะได้ไม่เสียโควต้าแบบฟรีๆไม่เสียนักเตะแบบไม่เสียแบบไม่ได้ค่าตัวกลับมานะครับแต่ตัวเอ็มบัปเป้ออกมาประกาศชัดเจนว่าเขาจะอยู่กับทีมอีกหนึ่งปีจนหมดสัญญาโดยที่ไม่มองถึงออปชั่นการต่อออกไปอีกหนึ่ง ฤดูกาลด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าจบฤดูกาลช่วงครึ่งปีช่วงกลางปีของฤดูกาลถัดไปเนี่ย สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแล้วไม่มีไม่มีใครซื้อเนี่ยเขาจะสามารถพูดคุยกับทีมอื่นได้แบบไม่มีค่าตัวหากพูดคุยล่วงหน้าได้แล้วก็ทีมที่เสียผลประโยชน์ก็เป็นทางปารีสเองที่เออไม่ได้สักบาทจากเอ็มบัปเป้หลังจากทุ่มตังมาจากซื้อโมนาโกมาหลายบาทก็ก็ไม่ได้สักบาทเลยนะครับตอนนี้ก็คือเล่ขายอยู่แต่ไม่มีทีมไหนกล้าให้เพราะว่าพอเอ็มบัปเป้ประกาศแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหลายทีมก็รอครับไม่ต้องซื้อแล้วเพราะว่าเดี๋ยวยังไงกูรอฟรีดีกว่าแล้วค่อยไปเพิ่มตรงค่าตรงค่าเหนื่อยอะไรเงี้ยให้เอ็มบัปเป้เยอะนะครับจะได้เป็นการล่อใจให้แบบเอ็มบัปเป้ย้ายมาอยู่ทีมเราก็นี่แหละผมว่ากลวิธีมันจะออกมาในลักษณะแบบนี้เพื่อไม่ให้ต้นสังกัดเดิมเนี่ยเหมือนกุมความได้เปรียบเป็นเจ้าชีวิตมากเกินไปให้นักเตะสามารถหาสโมสรได้ก็เดี๋ยวดูครับว่าพอครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยเอ็มบัปเป้จะตกเป็นข่าวทีมไหนบ้างตอนนี้คือไม่ว่าข่าวจะออกมาลือแบบไหนเนี่ยผมเชื่อว่าเอ็มบัปเป้คงจะไม่ได้ไปแน่เพราะว่าเดี๋ยวตัวเขาจะไปแบบฟรีๆมากกว่าบรรดาสโมสรที่มีเงินอยากซื้อเนี่ยก็รู้แล้วว่าเอ้ยกูกำตังยี่สิบล้านปอนด์เอาไว้จ่ายค่าเหนื่อยมันดีกว่าหรือว่าค่อยไปพูดถึงค่าเหนื่อยดีกว่าเรื่องค่าตัวในการซื้อจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยไม่ต้องไม่คิดละเพราะว่าเอ็มบัปเป้แม่งจะอยู่จนจบสัญญานะครับอ่ะประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับแล้วก็ติดตามได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีฟุตบอลไทยแล้วนะครับก็มี ยู สิบเจ็ด นะครับเป็นไทยเจอลาวนะครับก็มีให้ดูและติดตามชมกันได้มีถ่ายทอดสดด้วยก็ค่อยมาติดตามทีมชาติไทยชุดใหญ่ในวันที่สิบหก วันศุกร์นะครับก็จะเจอไต้หวันซึ่งตอนนี้ไทยเดินทางไปถึงที่ไต้หวันแล้วนะครับก็กิน อิ่มมีพรีมันแล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าพรุ่งนี้ซ้อมแบบไหนแถลงข่าวแบบใดเดี๋ยวมาว่ากันต่อพรุ่งนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ